คนเตะกับลูกบอลเนี่ยผมยังทำมันเชื่อมกันยังไม่ได้อะ
เพราะคือเห็นแล้วมันจะมีความรู้สึกอยากเล่นอะ <laughs>
ตัวโปรแกรมมันคิดเองไม่ได้ เราสั่งไปยังไงมันก็ทำอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราสั่งมันไม่รู้เรื่อง มันก็ทำทำให้ไม่ได้ตามที่เราต้องการนะ
เออถ้ามันเกิดเหตุการณ์เนี้ยเราต้องทำยังไง หรือเอาไปสอนเด็กๆรุ่นใหม่ๆอะไรเงี้ยครับให้เขารู้ว่าเวลาเกิดปัญหาอย่างเงี้ยคุณต้องปฏิบัติอย่างนี้นะ
เราจะได้ผลลัพธ์อะไรบ้าง มันก็จะเป็นขั้นตอนเพื่อที่จะทำให้งานเรางานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จ
กลัวทำไม่ได้กลัวอะไรกังวลหลายอย่างแต่พอได้ได้ได้ทำแล้วก็ก็ภูมิใจที่ว่าเออบางบางครั้งเราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่พอได้สัมผัสได้เรียนรู้แล้วก็เออก็ก็ทำได้
ก่อนที่เราจะคิดอะไร ถ้าเราไม่มีแผน มันมันคิดแล้วมันก็จะเสียเวลา เพราะว่าเวลาเนี่ยมันไปเร็วมาก ถ้าเรามีวางแผน แล้วเราก็คิดให้เป็นลำดับขั้นตอนเนี่ย งานมันก็จะไปข้างหน้าได้